สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขนาดเก้าห้านี่แหละท่านผู้ชม มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาอีกแล้ว บ้านมีความสุข จะกินก็ต้องมาบ้านนี้แหละถ้าจะกินนะ
FC ถือเลขท่านผู้ชม FC ถูกหวยนะคะท่านผู้ชมเป็นแสนท่านผู้ชม ก็เลยมาเลี้ยง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ท่านผู้ชมเด็กสีเลี้ยงแล้วตายก็ได้ล้านวิว สิบปันดอก
แซ่บ แล้วน้ำจิ้มเจียวไปไหนน่ะ เจียวไปไหนกดอกอกอก
แม่น้ำจิ้มน้ำจิ้มจะไหมแม่
จิ้มเจ้าเอาพริกใส่ข้าวคั่วใส่ก็
แซ่บหลายหลาย มาเด้อค่ะมากินน้ำกัน
เมื่อได้กินท่านผู้ชม
ที่เก่าเวลาเดิม
ที่เก่าเวลาเดิม
ถ้าแก่เนื้อเพิ่นผ้ามาถ้าแก่เนื้อถ้าคำว่าเถ้าแก่เนื้อก็หมายถึงเจ้าของร้านนะคะท่านผู้ชมนะ เป็นเจ้าของร้านนะคะ เถ้าแก่เนื้อ ไม่ใช่อ้วนไม่ใช่อะไรนะคะ
ไม่ใช่อ้วนนะคะ
ไม่ใช่อ้วนนะคะ เป็นเถ้าแก่นะคะท่านผู้ชม
ถ้าเขามาเข้าแก่มีร้านเดียวถ้าเข้าแก่เนื้อมีสองร้าน สองร้าน
เอาถ้าสามร้านอะไรลูก ก็จะมีพวกผักนะคะ เห็ดก็มีหลากหลายนะคะท่านผู้ชม อยากพาพี่น้อง สองหม้อเลยค่ะท่านผู้ชม
อันนี้มัน เต้าหู้
มีทั้งหมูทั้งเนื้อ
ที่เก่าเวลาเดิมจุดเดิม
ที่เก่าเวลาเดิม หวังว่าคงไม่วิ่งกินเหมือนคราวที่แล้วนะ
ไปแล้ววันนี้มีสองหม้อ
อือฮึคงไม่แย่งกันนะใช่ไหม
ไม่แย่งกันแล้ว
เนื้อกับหมูใช่ไหมแยกกันใช่ไหมน่ะหรือว่าไง
โมแยกโมแยกรวมเลย
หอมข้าวคั่ว
เออห้องหกขวบ
เอ้าวุ้นเส้นอยู่ไหนล่ะลูกวุ้นเส้น
เส้นมาใส่แล้ว
อ๋อใส่แล้วเหรอ โอ้ท่านผู้ชม บวบวบวสองหม้อเลยท่านผู้ชม
ดูนะ
มันเป็นงานที่แบบว่า
ขนาดนี้เป็นงานถูกหวยเฉยๆค่ะ
ที่ถูกหวยค่ะงานนี้
ขนาดยังไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่นะคะนี่ท่านผู้ชม
หลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้ว
ขนาดยังไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่นะสวัสดีค่ะคุณลูกก็ยังหลังมาเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชมนะสาวๆสวยๆท่านผู้ชมมาลูกมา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 
นี่หม้อจับฉากหม้อ
นี่แค่ซ้อมนะคะ ซ้อมขึ้นบ้านใหม่นะคะท่านผู้ชม Hi How are you?
อันนี้ นี่ไม่หม้อหนึ่ง
ไม่แล้วหม้อหนึ่งลูก
ใช่
เอาลงโต๊ะนี้ก็ได้ลูกหม้อหนึ่งย่าเอาอีกหม้อหนึ่งโอ้ยมีสามหม้อท่านผู้ชม <laughs> น้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้ม แซ่บ อันนั้นเปิดเตาหรือเปล่าเตาปิ้งลูกเปิดหรือยังอ่ะ มันจะเงียบเงียบ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทอง ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ เจอเจอ
งวดหนาวหนึ่งงวดหนาวล้านหนึ่ง
เออขอให้สุขสมหวังนะท่านผู้ชมเด้อ
มาตรงกลางไหม ได้เอาผู้ชายขยับของ
ไอ้สายต่อมี